ช่วยด้วยพี่ค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย ไม่ไม่หนีใครมาเนี่ย
นู่นไงน่าเกลียดน่ากลัว
นู่น หนีเขามาทำไม
หน้าตาอัปลักษณ์
โมโหมึงพูดกับใครอัปลักษณ์
กูพูดกับมึงอะ
น่ากลัว
มึงพูดกับใครอัป
มึง
รักษ์ ฮะ
ห้ามไว้ห้ามไว้ห้ามอะไรอะ
มึง มึงพูดกับใครว่าอัปลักษณ์
บอกกูพูดกับมึงนี่ไง
พูดกับพูดกับมึงมึงพูดกับเด็กผู้หญิงแบบนี้มึงพูดกับเด็กผู้หญิงง่ายไงวะ
มันก็จะพูดไม่ได้
มึงรู้ไหมว่าถ้ากูอ่ะมีปืนนะกูจะยิงแม่งให้แม่ง
มึงจะยิงมึงจะยิงใครมึงมึงจะยิงใคร
คอขาดกระเด็น เว้ย มึงอะหนีมึงนั่นจริงอ่ะ
มึงจะยิงใคร
แม่งกระจอกงอกง่อย
มึงด่าใครอ่ะ
กูด่ามึงเนี่ยกูด่ามึงเนี่ยกูจะด่าใครกูจะด่าใครกูด่ามึงไง
มึงเก่งมากเหรอ
ฮะไม่เก่งกูพอตัวแหละอะ
มึงตัวตัวกูไหม
มาที่มึงตัวตัว
มาดิ มึงไม่มาดิ
น่ะน่ะกูเตะไปนะนะลูกกระตามึงหลุดออกจากเป้ามึงอะนะกูบอกฮะ
ทำไมทำไม เงี้ยมึงจะเตะใคร
อ้าวกูเตะมึงไงกูจะเตะกูจะเตะมึงไงกูจะเตะมึงไงอะ
อืมนี่ถ้าเกิดไอยูไม่ห้ามเลือดตกยางออกแน่เลยเนี่ย
เข้าใจนะ ถ้าไม่ห้ามเนี่ยไอ้ต้นตาย ไปบอกมันด้วยไป
ใครบังคับมึงเล่นลิเกวะ เหมือนไม่พร้อม พระองค์ท่าน ใครเนี่ย
เป็นเพื่อนไปเจอมา
เอ้าเจอเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
อ๋อ
เจอมาในป่าเลยมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ชื่ออะไรมึงอะฮะ
ยิว
ยิว อ๋อ แล้วมาทำอะไรในป่า
ขี้
กูมันเจ็บฉี่
ขี้ มาขี้ในป่าและขี้สุดยัง
ยัง
อ้าว แล้วมึงไม่ขี้ให้สุดอะ
จะไปขี้ที่บ้าน
อ๋อเก็บไว้ขี้ที่บ้าน แล้วทำประกอบสัมมาอาชีพอะไรอะฮะ ช่วงนี้เป็นไงมั่ง ธุรกิจกิจการทำอะไรมั่งพรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ว่างเปล่า
ไม่ว่าง
พรุ่งนี้ว่างเอาพรุ่งนี้ไปไหนอะ
เวลาเต็นนี่
ไปไลฟ์กับเจนนี่
โอ้โห
มึงไปไลฟ์กับพี่เจนนี่ เอาไปไลฟ์ขายของเหรอ
ใช่
แล้วมึงเอาอะไรไปขาย
เอาแม่ไปขาย
ไอ้เหี้ย ใครเอาแม่ไปขายมึงบ้าปะเนี่ย
เร็ว
ทำไมมึงไปขายแม่เรื่องอะไร ไม่พอใจเรื่องอะไร
ใช้เงินเก่ง
ใช้เงินเก่ง
เหนื่อยมาก
มึงเหนื่อยเรื่องอะไรวะฮะบอกกูสิ ฮะอธิบาย
เลี้ยงแม่ทุกวันเลย
เลี้ยงแม่เอ้า
โอ้โห หน้ามันจริงจังด้วย
เราเป็นลูกมีแม่ก็ต้องเลี้ยงมึงไม่อยากเลี้ยงแม่เหรอ
ไม่อยากเลี้ยง
อ้าวไม่อยากเลี้ยงแม่แล้วอยากเลี้ยงอะไร
อยากเลี้ยงหมา
แล้วแล้วเลี้ยงหมาไว้ทำอะไร
ไปกัดแม่
แล้วถ้าเกิดหมาไม่กัดแม่
แม่กัดหมา
แม่ทุกไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
แม่อะไรกัดหมาเรา
เลวจริง
ทำไมเป็นอะไรอะแม่ใช้เงินเก่งชุดชีวิตมันไม่ดีหรือไงอะเศร้าไง
เศร้า
ท้อไหม
ท้อ
อ๋อแล้วมีวิธีเอายังไงอะ
แม่กูเลี้ยงไหม
ให้กูเอาแม่มึงไปเลี้ยง เอามึงไม่เลี้ยงแม่เองแล้วไม่ใช่แม่กูนี่ แล้วมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
หลงทาง
หลงทาง
โอ้
หลงทางหลงทางยังไง
ทางยังกลับบ้านได้
เอ้ยแม่แม่มึงร้องอะไรเนี่ย จะร้องหลงทางใช่ไหมเอาไม่เอาดังๆร้องมันดังๆชัดเอาเอาไม่หลงทางไม่
หลงทาง
ไม่เอาไม่เอา ดังๆเอาดังๆ
หลงทาง
เอาดังๆ
ไอ้สัตว์
โอ้โห
สมน้ำหนา
อันนี้ดัง
สมน้ำหนามึง
ชัดเลยอ่ะ
ด่ากูชัดเลยอ่ะ อย่าด่าไม่เอาไม่ด่ากูทำไมอ่ะ
เออ
เออกูก็คุยด้วยเนี่ยอุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อน เอาลงหลงทางไงดีเอาหลงทางไงดีดังๆ
หลงทาง ยังกลับ บ้านได้ หลงรักปากไก่ กลับไม่ได้ แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวดนตรีไม่ต้องดนตรีไม่ต้องดนตรีไม่ต้องมึงร้องขยักขย่อนว่ะเอาเอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาดนตรีเงียบเลยดนตรีเงียบเลย เอาเอาไม่
หลงทางยัง
มองกูนี่มองกูนี่มองกูอ่ะอ่ะ
หลงทางยังกลับบ้านได้หลงรักบักไก่ กลับไม่ได้ นะจ๊ะ
มีด้วยเหรอนะจ๊ะเนี่ย
มีด้วยเหรออาจารย์
ไม่มีร้องหาอะไรไม่ไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
ร้องอะไรไม่รู้เรื่องทีหลังก็ร้องให้มัน
มึงก็ไปหาทำมันสมหนา
ก็แค่หยอกเล่นนิดเดียวเองไม่ต้องทำกันแรงเลย แล้วมามาอยู่นี่ กินคงกินข้าวยัง
เสือก
ไม่น่าถามมันเลย
เอามาเป็นเพื่อนอีกคนนะ
ได้ได้
เป็นเพื่อนอีกคน
เชือกเชือกมึง
ได้รางวัลหรือยัง
เสือก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่นุ
พี่นุ มึงดูก่อนดินู่นนู่นนู่นคนนู้นพูด
พี่เป็นคนพูด
โอ้ยเขย่าขาด้วย
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษแล้ว
เออว่าแต่คุณเนี่ยคุณมาทำอะไรที่นี่
ไปหามาหาหัวใจค่ะ
มาหาใครนะ
มาหาหัวใจตัวเองไง
มาหาคนรักน่ะเหรอ
ใช่มาหาแฟน
แล้วคุณชื่ออะไร
ชื่อดำดง
ดำดง
เฮ้ย
ชื่อว่าดำดงมีคนรักแล้วแต่คนรักหายไป
ว้าย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
ใครจุดพลุอ่ะ ใครจุดพลุ
อะไร ไม่มี
เอ้ยหูแว่วไปเอง
ดำดง แล้วเจอคนรักของคุณหรือยัง
เหมือนจะเจอแล้วนะคะเนี่ย
เจอแล้วเหรอ
ใช่
เออแต่ว่ามาในป่าแบบเนี้ยดำดงไม่กลัวมั้งไง
แมงมันเกาะคุณนะคะ
เออดำดงมาในป่าคนเดียวแบบนี้ดำดงไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอกค่ะ
ไม่กลัวจริงนะ
ไม่กลัวค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยหันหน้ามาคุยกันได้ไหมจะได้คุยกันรู้เรื่อง
ไอคนนู้นน่ะมันรังแกเด็กผู้หญิง
ไอคนนั้นน่ะเหรออย่าไปถือสามันเลย
ใช่ มันปัญญาอ่อนเหรอคะ
ใช่ เออแต่ว่าเราหันหน้ามาคุยกันดีกว่า
เนอะ
เราจะได้คุยกันรู้เรื่องนะดำดง
เนอะแต่ว่าเราจับมือไว้เพราะว่าเรากลัวพลุ
ได้
เรากลัว
หันหน้ามา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าแล้วบอก
ตัวอะไรวะ
ไปเว้ย
แล้วไงหน้ามา
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ไม่เอา
ทิ้งคุยแก้ว แสดงว่า เหนื่อยตาย ไม่มีใครช่วยเลย ตะวันก็ไม่ได้ ลงกำแพงเพชร ขี้เหนียว ฝรั่งไม่มาเลย ให้รางวัลหนูมั่งสิ หนูจะไปกินหนม
ขอบคุณสำหรับรางวัลครับ
ทั้งกำแพงเพชร ใจดีคนเดียว ที่เหลือ ที่เหนียว